อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ก็ มาเฮ็ดกับข้าวแลงกินนะครับมื้อนี้ขอเสนอเมนูนะครับผัดกระรอกนะครับ ได้กระรอกมาตัวหนึ่งนะครับ
บ่ได้ฆ่า
บ่ได้ฆ่าแล้วครับมันแล่นขวางหน้าทางรถเขานะครับรถเหยียบตายนะครับ ก็เป็นบุญของผมนะครับของ หากินยากนะครับก็เอามาขั่วก่อนนะครับ ขั่วน้ำมันน้อยๆนะครับ น้ำมันนะครับใส่น้อยๆนะครับ ก็แบบบ้านๆนะครับสูตรไผสูตรมันนะครับห้ามเลียนแบบกันนะครับ แซ่บบ่บุนะครับ ให้ทีมงาน ผัด ไปแล้วนะครับ เบิ่งขั้นตอนเลยนะครับ หลังจากเฮา <coughs> อันนี้แล้วนะครับ ใส่แล้วนะครับ เติมน้ำมันแล้วนะครับ หอมนะครับพี่น้องกระรอกนะครับ นี่ครับเบิ่งเครื่องเคียงนะครับ พริกนะครับสูตรของผมนะครับ ต่อไปเฮาก็สิใส่ ผักนะครับใส่ผักเลยนะครับ ผักก็มีบักถั่ว มีผักกาดนะครับขิงนะครับผมใส่นะครับ แมงสาบก็ตกลงมาใส่บัดนี้โอ้ยบ่แซ่บโอ้บ่แม่นเด้อพี่น้องบ่แม่นครับ คั่วไปแห้งๆนะครับสิแซ่บบ่พี่น้อง คอยเบิ่งผลงานกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็มีบักพริกตะไคร้ ข่านะครับ ตำไปแล้วนะครับ ขอหยาบใส่เลยนะครับพี่น้อง ผมเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ขั่วเขาเอิ้นขั่วแห้งนะครับ ขั่วแห้งกระรอกนะครับพี่น้อง จามแล้วพี่น้องจามแล้ว มาจามแล้วถือว่าแซ่บนะครับปรุงนะครับขั้นตอนนะครับใส่ผงชูรสนะครับ น้ำปลานะครับ รสดีแน่น้อยนึงครับ คนแบบนี้ครับพี่น้อง โอ้ยแซ่บ โอ้ยแซ่บแม่งพี่น้องเลย โอ้ยจามนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ จามแม่นะครับแสดงว่าแซ่บนะครับ ขออยากถอดปลั๊กก่อนครับ กลัวพี่น้องเบิ้งนะครับ ตักเลยนะครับแล้วนะครับพี่น้อง ตักใส่จานนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ต่อไปกับสีซิมนะครับบสุพานบอนะครับ ซิมคำยังไงนะครับพี่น้องเนาะ ขออนุญาต บ่ให้เห็นนะครับแต่ว่านี่สิซิมนะครับ แซ่บแห้งพี่น้อง สำหรับที่นี่จบไปเพียงเท่านี้ครับ บ่ต้องสืบนะครับ ผัดกระรอกนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ